สูงเนินบ้านฉันอยู่ที่บริเวณถนนสายยุทธศาสตร์นะครับหน้ากู๊ดฮิลล์ เยื้องๆกับตลาดโตโต้นะครับตอนนี้น้ำท่วมถนนนะครับริมสองฝั่ง ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าริมถนนจะเป็นหลุมลึกนะครับแล้วก็ขับขี่รถ ใหญ่นะครับ เบาๆหน่อยนะครับน้ำกระเด็นใส่รถ จักรยานยนต์นะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ขับขี่รถ ริมถนนนะครับมี ร้านค้าประชาชนอยู่ริมถนนสองฝั่งนะครับเพราะว่าน้ำมันสูงเยอะนะครับ เราขับด้วยความเร็วน้ำกระเด็นใส่ ร้านค้านะครับก็ขอความกรุณาแล้วกันนะครับขับขี่ด้วยความระมัดระวังฝากพวงมาลัยใหญ่นะครับ
อันนี้ไม่ปลอดภัยนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับเรามาดูหลุมลึก
มาดูหลุมด้วยนะครับ แต่ทางที่ดีมาวางกลวยหรือทำสัญลักษณ์
สองริมถนนนะครับขับขี่ระมัดระวังนะครับ
ให้ก็ดีนะครับรถมาเร็วๆตกหลุม
ตอนนี้เจอหลุมลึกมาก
ได้รับความเสียหายอาจจะเกิด
ตรงนู้นก็หลุมนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ
สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ถนนสายยุทธศาสตร์ หลังบริษัทซีเกตนะครับ หน้ากู๊ดฮิลล์ ถนนช่วงนี้น้ำจะท่วมนะครับขับขี่ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ สายซ้ายก็จะเป็นบ่อนิดนึง ขับขี่ช้าสักนิดนึงนะครับ ออกหลังซีเกตเนี่ยออกไม่ได้เลยนะครับ น้ำจะท่วมเยอะสูงเนินบ้านฉันนะครับ อันนี้ออกได้ครับเขาบอกน้ำไม่ท่วมเยอะ
ทางนี้ไปได้ไหมคะ
ได้ครับ นี่เตรียมพร้อมเนาะรองเท้าเตรียมพร้อมเลย ออกพิยพรนะครับจะไปซีเกตนะครับ นิดเดียวนะครับ น้ำจะท่วมไม่เยอะนะครับแต่ถ้าซีเกตเดี๋ยวจะให้ดู ก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็มาดูแก้ไขสักนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ริมถนนน้ำมันจะมีน้ำขังเยอะนะครับรถ ถ้าขี่มาเร็วๆไม่ระวังอันตรายนะครับเรามาระวังด้วยนะครับหน้ากู๊ดฮิลนะครับ เพราะว่า ริมถนนค่อนข้างจะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหลุมไหม <laughs> คืออันนี้ครับซีเกตจะเข้าทางนี้นะครับเพราะว่า บริษัทซีเกตจะเข้าไม่ได้เลยนะครับน้ำท่วมเยอะ ผมอยู่หน้ากู๊ดฮิลนะครับจะให้ดูว่าถนน ช่วงนี้น้ำท่วมครับขี่ระมัดระวังนะครับ มาก็ใช้ความเร็วระมัดระวังด้วยนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ ท่านที่จะไปซีเกต ออกทางนี้เลยนะครับออกทางพิชพรตรงหน้ากู๊ดฮิลนะครับจะไปบริษัทซีเกตนะครับ เพราะว่าหลังซีเกตไปไม่ได้นะครับน้ำท่วมเยอะ ฝั่งนี้ก็น้ำท่วมเหมือนกันนะครับ คนจะใช้ถนนสายนี้สัญจรไปมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไมค์แล้วกันนะได้ยินเสียงไหม เสียงชัดเจนดีไหมครับ เสียงชัดเจนบอกด้วย ตรงนี้เป็นหลุมเยอะ ผมไม่ได้ขยับไปตรงหน้าโตโต้นะครับ ตรงนั้นก็เป็นหลุมเยอะมาก แต่ว่า มันไม่มีที่ยืน <laughs> จะเปียก <laughs> ขออภัยนะครับหน้าโตโต้นี่ลึกมากเลยนะครับ แฟนเพจบอกว่ามาดูถนนสายยุทธศาสตร์หน่อยน้ำขังเยอะมากนะครับ มาแก้ไขด้วยนะครับ ขับขี่ยากออกซีเกตออกไม่ได้เลยต้องออกสายนี้นะครับ ออกหน้ากู๊ดฮิลนะครับ เดี๋ยวเรา จะใส่ไม้ไหมใส่ไม้ดีกว่าเนาะ โอเคครับ และ สูงเนินบ้านฉันครับ ให้ดูบรรยากาศถนนบ้านเรา อันนี้ไม่ต้องตกแรงนะครับตกแค่ติดกัน2 วันมันก็ท่วมแล้วนะครับขับขี่ระมัดระวังนะครับ ไม่รู้ซีเกตจะไปได้ไหม เดี๋ยวพาไปดูซีเกตแล้วกัน หน้าโตโต้ในน้ำท่วมเยอะเลยนะครับ รถขับขี่ก็ระมัดระวังนะครับใช้ความ ชะลอความเร็วนิดนึงนะครับ ผมกลัวจะตกหลุมมาเร็วๆเพราะว่ามันมองไม่เห็นหลุมอะ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ก็จะ เลี่ยงการขี่ริมถนนเพราะว่า เป็นหลุมเยอะนะครับ ถนนสายยุทธศาสตร์ครับ หน้ากุดฮิว หน้าตลาดโตโต้นะครับน้ำขังเยอะเลย ถ้าจะไปซีเกตต้องออกทางนี้นะครับ ออกด้านหลังพิชพรนะ เพราะว่าเข้าทางด้านหน้าไม่ได้แต่ผมพาไปดูด้านหน้านะครับ สะดวกในการเปียกไหม <laughs> ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทนะครับมีคิดว่ามันจะขังเยอะ ตรงนี้กลางคืนมีคนบอกว่าอันตรายนะครับ เพราะว่า ขี่มาแล้วไม่เห็นหลุม เพราะว่าน้ำจะขังนะครับก็พามาดูสักนิดนึงแล้วกัน สูงเนินนะครับถนนสายยุทธศาสตร์หน้า ตลาดโตโต้จะเป็นหลุมนะครับ กลางคืนขี่ก็ระวังนิดนึง รถ เหมือนเราโดนน้ำท่วมเลยเนาะแต่ว่าน้ำสูงเนินนี่ไม่เยอะนะครับปริมาณน้ำไม่เยอะแต่ว่าตรงนี้มันนะครับมันเป็นหลุมตรงนั้นนะครับหลุมพอรถ มาไม่ระวังจะกระเด็นเลยถ้าเรามอไซค์คันนี้ลง ถ้าเบาๆก็ไม่เท่าไหร่นะ ซ้ายมันจะเป็นหลุมลึกนะครับหลุมลึกมาก หลุมค่อนข้างลึกนะครับ ขี่มาก็ระวังด้วยนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับ บริเวณตลาดโตโต้ กู๊ดฮิลล์ ประมาณนี้นะครับ แล้วบริษัทซีเกต ไปตลาดสิริพลาซ่า ไปไม่ได้นะครับ น้ำท่วมเยอะ เมื่อวานเปียกฝนว่าจะออกมาตอนเช้าไม่ไหว <laughs> สุขภาพไม่ไหวครับ โดนเปียกฝน2 วันเดี๋ยวจะแย่นะครับ นี่แหละครับ ขี่มา ด้านริมมันจะเป็นหลุมนะครับลงมาไม่ระวังบุ๊บนะครับ เป็นหลุมเป็นหลุมอันตรายมาก ต้องขับขี่ช้าๆนะครับ เป็นหลุมด้วยนะครับ น้ำท่วมด้วย ขับขี่ระมัดระวังด้วยนะครับ ถนนสายยุทธศาสตร์ บริเวณหน้ากู๊ดฮิลล์แถวๆก่อนถึงตลาดโตโต้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูซีเกตกัน ขออนุญาตให้ดูแค่นี้นะครับ ขอบคุณมาก